ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับสปกสำหรับคนที่ไปซื้อมาใกล้เข้ามาแล้วนะครับอีกเวลาแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับหนึ่งเดือนกับอีกเก้าวัน นะหนึ่งเดือนกับอีกเก้าวัน หากหมดเขตนี้ไปรับรอง คนที่ไปซื้อที่ดินสปกมา โดนแน่ครับ เพราะอะไรหนึ่ง สิ่งที่จะโดนก็คือคุณหมดสิทธิ์เช่าที่ดินสปกอย่างแน่นอน สอง คุณมีโอกาสที่เมื่อเจ้าหน้าที่สปกออกมาตรวจสอบในที่ดินของคุณ ลักษณะแบบนี้แบบนี้ มาเจอว่ามีการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยอยู่ และไม่ใช่เจ้าของคนเดิมด้วย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือถูกตรวจสอบ ท้ายที่สุดก็จะถูกกวาดออกไปจากที่ดินผืนนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่ คุณควรที่จะทำตอนนี้ก็คือไปยื่นเช่า กับสำนักงานปฏิรูปที่ดินซะ เจ้าของที่ดินหรือว่าคนที่มีชื่อในเอกสารไม่ยอมไป ก็ไม่เป็นไร ให้เราเตรียมเอกสารสี่อย่างคือหนังสือสัญญาซื้อขายสปกสี่ขีดศูนย์หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแค่สี่อย่างครับไปยื่นที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเพิกเฉยอย่าเมินเฉยใครบอกว่าผมพูดบ่อยๆพูดบ่อยๆ พูดฟังแล้วปวดหัว คุณก็ไม่ต้องมาฟังครับ ผมจะพูดอยู่แบบนี้เพราะอะไร ผมหวังดี นะ ผมไม่ได้สร้างแค่คอนเทนต์แต่ผมให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนคนที่ยังเข้าไม่ถึงแหล่ง ที่ติดต่อสอบถามผมเข้ามามีหลายคนบอกว่าเขาประกาศตอนไหนคุณหนุ่ม เพิ่งจะรู้ข่าวเดือนที่แล้วโอ้โหเขาประกาศมาตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจนจะหมดเขตแล้วเหลือเวลาอีกหนึ่งเดือนกับอีกเก้าวัน คุณเพิ่งจะรู้ เนี่ยจะไม่ให้ผมทำคลิปทุกวันได้ยังไงผมก็พูดอยู่ทุกวันทุกวัน นะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ถึงหน่อยครับ ถ้าไม่มีการกดแชร์กดไลค์กดติดตามอะไรเนี่ยมันก็ไม่ถึงพอมันไม่ถึง ก็ไม่มีใครรู้ข่าวสารบางครั้งไปถามสปกสปกยังบอกมั่วๆเลยนะครับ นะผมไม่ได้ตำหนิเจ้าหน้าที่สปกที่ตรงไปตรงมานะแต่ผมตำหนิสปกที่มักง่ายเจ้าหน้าที่สปกบางท่านมักง่ายนะ บอกว่าเออเป็นโฉนดแล้วค่อยมาโอนกันภายในสองปี แล้วอะไรการันตี ว่าคุณจะไม่ยึดที่ดินของประชาชนเพราะอะไรเพราะเขามีการซื้อขายกันแล้วอยู่ในที่ดินแล้วไม่ได้ไปยื่นเช่าเพราะคุณบอกว่าเนี่ยรอให้ออกเป็นโฉนดแล้วค่อยมาแบ่งกันผมถามหน่อย วันที่ไปตรวจสอบที่ดินน่ะคุณคนเดียวเหรอไม่ใช่เอาเข้าคณะกรรมการแล้วมีผู้ว่าเซ็นรับรองนู่นน่ะมีการตรวจสอบนู่นนี่นั่น สารพัดอย่างไม่ใช่เหรอครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่สปกเอง ต้องบอกประชาชนให้ชัดเจนว่า ยื่นเช่า ไม่ใช่ให้รอโฉนด ถึงวันนั้นมาใครจะรับผิดชอบ ฮะผมถามหน่อย ท่านแนะนำประชาชนลักษณะแบบเนี้ย แล้วประชาชนไปคุยกับคุณนะมีสปก.บางจังหวัด นะครับมีประชาชนมาพูดคุยกับผมว่า เนี่ยคนหนุ่มสปก.แนะนำมาแบบนี้ แล้วอีฉันก็แย้งไปสปก.กับ ต่อว่าอีฉันกลับมาว่าคุณอย่ามารู้กฎหมายดีกว่าพวกฉัน สิ่งนี้เหรอที่คุณตอบแทนประชาชนคุณบอกคุณไม่ให้ประชาชนรู้กฎหมายเลยเหรอ ประชาชนไม่ได้กินหญ้านะผมบอกให้ นะครับประชาชนทุกคนกินข้าว นะผมอาจจะพูดแรงไปหน่อยแต่ขอบอกนะ คุณแนะนำประชาชนเอาให้มันดีๆให้มันสะเด็ดน้ำ นะครับและคุณไม่มีสิทธิ์ไปต่อว่าต่อขานประชาชนเพราะคุณอะไร คุณกินเงินภาษีประชาชนไง ที่เขา คุณนั่งอยู่ในออฟฟิศเนี่ยอย่างเย็นฉ่ำเนี่ย ก็คือเงินภาษีประชาชนที่จ้างคุณเข้าไปเพราะฉะนั้นการบริการ เป็นสิ่งที่ดีนะก็ฝากถึงหน่วยงานกระทรวงเกษตรหน่อยนะครับกำกับดูแลลูกน้องของท่านหน่อย นะ ไม่ต้องถามว่าผมเป็นใครผมรู้นะครับ ผมรู้ว่าผมเป็นใครผมเป็นประชาชน นะคุณอาจจะยังไม่รู้ว่าผมเป็นประชาชน นะที่ ออกมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน เรื่องที่ดินต่างๆนะครับ เช่นมีการเอารัดเอาเปรียบอย่างเงี้ยมันก็ มันไม่น่าทำและ ผมบอกได้เลยนะที่ไปบอกว่าเดี๋ยวสองปีแล้วค่อยมาโอนกันโอนกันเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่ครบสองปี พวกคุณดันออกมาตรวจสอบพี่น้องประชาชนก่อนจะทำยังไง แล้วไปเจอคนอื่นที่ไม่ได้รับอนุญาตอยู่ในที่ดินคุณจะช่วยเหลือประชาชนยังไง นะครับทางที่ดีให้ประชาชนเช่าไปเลย มีการซื้อขายกันให้เช่าไปเลยตามระเบียบก่อนที่จะหมดเขตเนี่ย นะครับ ฝากไว้หน่อยนะครับอย่าลืมนะครับผมรับปรึกษาปัญหาด้านที่ดินใต้คลิปวิดีโอหาคำว่าเพิ่มเติมไม่เจอกดเข้าไปจะเจอไลน์ส่วนตัว อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ